งงไง
ก็งงก็ต้องมาติดเนสนอหน้าคิด
มุกเดิมตลอดไง ใช่ป่ะแต่วันนี้เป็นวันที่ผมจะอีลุยฉุยแฉะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าโอมเขามีนัดหลังจากถ่ายเสร็จเขาจะมีนัดใช่ป่ะครับเราก็จะช้าเพราะเวลาเรารีบกลับเรามีนัดเขาก็ดึงประชุมส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เราก็จะดึง
บอกว่ารีบรีบ กินข้าวยังพี่
สลับกันอ่ะ
เอาสลับกัน
หาข้าวกินอ่ะ
สลับกัน เอ่อ
ไอ้เข้าที่แล้วนี่เข้าที่แล้วนี่จมูกเข้าที่แล้วนี่
แถวแถวบ้านเรียกเอาคืนแถวบ้านเรียกเอาคืน
จมูกเข้าที่แล้วนี่
ไอ้นะ
จมูกเข้าที่แล้วนี่
แล้วจะเข้าที่แล้วพี่เข้าที่แล้ว
อืม เดี๋ยวนี้ก็โด่งดังอะพูดยากในโซเชียลก็โด่งดัง ซื้อรถอะไรก็ต้องถ่ายรูปหน้าตัวเองแล้วก็สร้างไวรัลใน Facebook
ไม่ถ่ายมันถ่ายรูปตูดลำบากไง ถ่ายรูปได้ไง
คือคือตอนนั้นจะถ่ายรูปกระเจียวตัวเองก็ไม่ได้ไงก็เลยถ่ายเป็นหน้าแทนอ่ะพี่ลองคิดเล่นๆถ่ายกระเจียวแล้วเห็นรถมันมันมันดูไม่ดีไงก็ถ่ายเป็นหน้าตัวเองไปดีกว่าใช่ครับ
แต่หล่อขึ้นนะรู้รู้ตัวว่า
เฮ้ยเอาดีๆมันดูชัดเลยใช่ไหมพี่
ช่วงนี้
ใช่ป่ะ
ช่วงช่วงนี้หล่อขึ้น
มันมันมันก็ดูชัดเลยนะ
ขอเพลงฮิตประจำหน่อยดิ
โอ้พี่พักก่อนพี่เปลี่ยนอยากเปลี่ยนเพลงมากเลยนะวันนี้
ไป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 
อยากเปลี่ยนเพลงมากเลย
ท่านผู้ชมที่รอชมรถเชิญฮะคุณโอมฮะ
นะยินดีฮะยินดีฮะคุณโก้ฮะ
เอ้ยอ้วนฮะเดินแล้วเข้าวินตลอดเลยช่วงนี้
เบียดเหรอ
เออเบียดเบียดเบียด
มันเริ่มเบียดแล้ว รถปีอะไรวะ เอา
ขอบคุณขอบใจขอบอ่ะเฮียอะไรของมึงเนี่ย
เราต้องถามไม่ไม่หลายคันไง
บอกเขาบอกยัง
รถปีอะไร สิบเจ็ด ตัวท็อป สิบเจ็ดราคาเท่าไหร่นะ บ้าถูกชิบหาย ครับพี่
เคยมีความพร้อมไหมถามอ่ะ
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you รสดีเป็นเครื่องปรุงรสของคุณต้องดีค่ะ
สุดยอด เยี่ยมสโลแกนเป๊ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ เทปแรกครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่เดิมท่านรอคอยกัน
ที่รอคอย
ความสนุกสนาน
รอยคอรอคอยกัน
ของการพูดถึงเรื่องนี้
ครับ
ผมขับรถมาเมื่อกี้นะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องบอกกันนะประเทศไทยเนี่ยคนจีนเยอะ
ครับพี่ ดูจากอะไร
คนจีนคนต่างประเทศเข้ามาทำงานมาลงทุนในประเทศเยอะ
อ๋อ
เมื่อวานผมไปกินข้าวกับภรรยา
ครับ
นั่งกินข้าวโต๊ะข้ามคนจีนคนอินเดียนั่งคู่กัน
จีนกับอินเดียนั่งคู่กัน
คนจีนแม่งกินสั่งกุ้ง
คนจีนที่สั่งกุ้ง
สั่งกุ้งมากินเลย
อ่า
แม่งก็กินกุ้งกินเสร็จปุ๊บมันก็แกะกุ้งเนื้อ
แกะเนื้อ
เปลือกมันก็ทิ้งไป
เปลือกก็ทิ้งไป
อินเดียเห็น
อ่ะอินเดียเห็นแล้วอุ้ยอินเดียว่าไง
แต่ อย่ายิ้มดิ
ต่อเลยต่อเลยกำลังดี
อินเดียเห็นปั๊บโอ้
อ่ะฮะ
ทำไมทำอย่างนี้
ทำไมโอ้ยอินเดียสำเนียงได้ทำไมทำอย่างนี้
ทำไมทำไมทำอย่างนี้ที่ประเทศที่ประเทศอินเดีย
อ่า
กินกุ้งนี่ไม่ทิ้งเปลือก
ไม่ทิ้งเปลือก
ไม่ทิ้งเปลือก
อ่ะฮะ
ถ้าทิ้งเปลือกแบบนี้แย่เลย
แย่เลย
จีนก็งงเอากินกุ้งมันก็กินแต่เนื้อ
อ่า อ่า
เปลือกไม่กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
เอาทิ้งไปสิ
อ่า
อ่า
โอ้ที่ประเทศอินเดียนี่ไม่ได้เลย
เอาเอาเข้าเปลือกกุ้งไปทำอะไรอ่ะ
ที่ ที่ประเทศอินเดีย เปลือกกุ้งที่เหลือไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
เอาเข้าเครื่องรีไซเคิล
เอาเข้าเครื่องรีไซเคิล
ปั่นออกมา
ปั่นออกมา
เป็นข้าวเกรียบกุ้ง
เป็นข้าวเกรียบกุ้ง
ส่งกลับไปขายจีน
โอ้ย อุ้ยจริงไปกินเปลือกกุ้งซะแล้วส่งกลับไปขายจีน
ฉลาดนะ
ฉลาดความคิดเขาได้
ฉลาดความคิดอินเดียนี่ไม่ธรรมดา
สุดยอด
เท่านั้นแหละ
เป็นยังไงต่อ
ไอ้จีนก็อะไรของมึงวะ
เออ
กินอะไรเสร็จเรียบร้อย
อ่า
จีนก็หยิบล้วงกระเป๋าหยิบหมากฝรั่งขึ้นมา
หยิบหมากฝรั่งขึ้นมากิน
เคี้ยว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 หมดหวานแล้วก็ถุยทิ้งไป
เคี้ยวเคี้ยว ถุยทิ้งไป
พอถุยทิ้งอินเดียเห็นอีกแล้ว
เอายังไง
โอ้จะมาทิ้งอย่างนั้น
อ่าฮะ
ที่อินเดียไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
หมากฝรั่งเคี้ยวแล้วก็ไม่ทิ้ง
เขาไปทำอะไร
จีนบอกว่าไม่ทิ้งได้ไง
เออ
หมดหวานแล้วก็ต้องทิ้งไป
ก็ต้องทิ้งไป
โอ้ที่อินเดียไม่ได้
ไม่ได้
หยิบหมากฝรั่งที่ถุยทิ้งไปเข้าเครื่องรีไซเคิล
รีไซเคิล
ออกมาเป็นถุงยางส่งกลับไปขายจีน
ส่งกลับไปขายจีนอีกทีหนึ่งโอ้ยนี่หมากฝรั่งทำได้หลายอย่าง
อ่า คราวนี้จีนแม่งโมโห
อุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
จีนแม่งก็อะไรของมึงวะ
เออ
จีนก็เลยถามอินเดีย
ถามว่า
อ้าวแล้วถุงยางอ่ะใช้เสร็จแล้วไปไหน
เออ
อ๋อถ้าถุงยางรีไซเคิลเสร็จแล้วใช้เสร็จแล้วอินเดียใช้อินเดียไม่รีไซเคิล
รีไซเคิลไม่ได้
สกปรก
มันสกปรก
มันสกปรก
อ่ะ
จีนบอกอย่าทำอย่างนั้น
เอาทำไมอ่ะ
อย่าทิ้ง
เสียเฮ้ยไม่ทิ้ง
ที่จีนไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
หยิบถุงยางใส่เครื่องรีไซเคิลออกมาเป็นหมากฝรั่งส่งกลับไปขายอินเดีย
ส่งกลับไปขายเดียอีกที เอออันนี้ใช้ได้ตะปูนานไปนิดนึง อันนี้เคยดูเหมือนกันนะตะปูนานไปนิดนึง
อันนี้อันนี้อันนี้
พูดถึงเรื่องคนจีนเนี่ยผมก็เคยมีเหมือนกันเออ
อะยังไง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 ไม่ต้องขายรถอะไรเหี้ยมา
พูดถึงเรื่องคนจีน
อะยังไงยังไง
เราก็เราก็พาลูกเราไปเที่ยวสวนสัตว์
อ่ะ
สมัยก่อนเป็นสวนสัตว์เขาดิน
เขาดินเนี่ย
ไอเด็กยุคนี้ไม่เคยรู้
เขาดิน
นี่เขาดินอยู่ตรงนี้ตรงถนน
เขาดินวนารามวนารายอะไรนะอ่า
อ่ะอยู่นี่สวนสัตว์เขาดิน
สวนสัตว์เขาดิน
ก็พาลูกผมก็พาลูกผมไปเออ
ไปเลยไปเขาดิน
เราก็จูงลูกเราไป
จูง
เราก็อยากสอนลูกเป็นภาษาอังกฤษ
ไอ้ภาษาอังกฤษ
เจอยีราฟนี่เราบอกลูกลูกครับเราพูดกับลูกเราลูกครับอันนี้ยีราฟ
อืม
นี่ภาษาเราต้องไล่อันนี้หนูนี่แรดหนูแรดหนูพอเราเดินไปถึงกรงลิงเราก็บอกว่า อันนี้ monkey
ไอ้มันลิงนี่
monkey
มั่งกี่
ไอคนจีนเดินอยู่ข้างแม่งสวนแม่งสวนเลย
เฮ้ยยังไง สวนไง
มังไม่เลยขี้มังเยี่ยว <laughs> มังไม่เลยขี้มังเยี่ยว
ว่าถุงยางกูดีกว่า
<laughs> อันนี้ไม่ได้เหรอ อ่าให้ก็ดูตัดสินนะฮะ
ซีวิคครับ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี
รถซิ่ง
อ่ะ
ตลอดกาลของประเทศไทยเซฟิโร่รถซิ่งแห่งชาติวันนี้ตกกระไดไปแล้ว
ครับ ถูกต้อง
ต้องเป็น Civic เอฟ ซี เอฟ เค
ผมมีทัศนะจากพี่จากคนดูที่จะถามพี่ถามแทนคนดู
ยังไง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  ยังไง
ทำไม เอฟ ซี เอฟ เค ขายดีกว่า เอฟ อี
มันสวยกว่า
อ่า
ข้อแรกมันสวยกว่า
หนึ่งสวยกว่า
โฉบเฉี่ยวกว่า ขับผมในความรู้สึกผมหน้าตามันดูดีกว่าแต่ถ้า
อ่า
เอฟ อี บริษัท Honda ประเทศไทยนำ เอฟ แอล เข้ามาที่เป็นแวนนะที่เป็น ไทอาร์ นะ
อ่า
ผมว่าน่าจะขายดีกว่า
อ่า
อ่า เพราะ
ก็เลยกลายเป็น เอฟ เค กับ เอฟ ซี ตอนนี้โหคนทวินหามีกี่คันก็ไม่พอ
ฮาร์เบน ไม่พอไม่พอทวินหาท่านผู้ชมต้องเข้าใจซีวิค Honda เป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ ครับ อืม
เขาว่ากันว่าเขาว่านะ
อืม อืมอืม
ผมก็เชื่อ
ครับ
ซีวิคจะออกสวยกับไม่สวยสลับกันตลอด
สมมุติว่าเป็น Civic ตาโต
เอ
อันนี้จะขายดี
่อ อี เคขายดี
อีเค
แล้วพอมาเป็น
อ่ะ Dimension
Dimension
อี เอส
ก็ขายไม่ดี
ขายไม่เท่าไหร่ละ
พอได้
ถัดจากนั้นอีกห้าปีเป็น Civic เอฟ
อ่ะ
ดี
เอฟ ดี
เอฟ ดี
ขายดี
ขายดีถัดจากนั้นมาเป็น Civic เอฟ บี Bird
ไม่ดี เพราะตูดสั้นเหมือนไฮยีน่า
ไม่ได้แล้ว ถูกต้องถัดจากนั้นเป็น
อ่า
F เอฟ ซี
เอฟ ซี ขายดีเลย
ขายดีเลย
เอฟ เค ต่อ
เอฟ เค ต่อเลย
ยาวเลย
ยาวถัดจากนั้นมาเป็น เอฟ อี
เละเลย
เรียบร้อย
หน้าเหมือนปลาวาฬเลย
ถูกต้อง
อ่า
หน้าแบบตาลีๆแปลกๆอะ
แต่สวยติดกันมีแค่สองรุ่น
ยังไง
อี จี กับ อี เค
อี จี กับ อี เค อี จี นี่คือ
สามประตูไง
และ อี เค
อี เค อี เค ไนน์
ตาโต
อ่าสองรุ่น
อ่าครับ
ที่ออกมาแล้ว
สวย
อ่าสวยซึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
รวมถึง Accord ด้วยก็จะสลับแบบนี้ตลอดแต่มันก็เป็นแค่สถิติอะเนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
สวยของเราสวยของเขา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่จริง
อ่า
ผมชอบ เอฟ ดี มากกว่า เอฟ ซี
ครับ
ผมชอบ เอฟ บี มากกว่า เอฟ เค
ก็ว่ากันไป
ก็แล้วแต่ท่านสวยของผมสวยของพี่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องอ่ะพี่อาจจะชอบหัวนมชมพูผมอาจจะชอบหัวนมดำก็ได้ใครจะไปรู้
และเรื่องจริงด้วย
เฮ้ยไม่ได้สิผมชอบแบบชมพูข้างเรืองแสงข้างผมชอบเอาเวลาถอดมาฟิง
ไม่ดีนะเกมนะ
แปลงร่างอะ
เวลากลับบ้านเนี่ย
มันเกมยังไงอะ
ไอ้เหี้ยมึงกลับดึกๆเข้าห้องนอนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เมียมึงเห็นเลยนะปากเนี่ยมึงเรืองแสงเลย
เห็นยังไง เออบัตรเนาะเออพอปิดไฟปากเรืองแสงมาเลยเหรอ
เออเมียรู้เลยนะ
เราไปเลียหัวนมเขามา
เออพูดถึงเรื่องนี้ผมต้องไม่ต้องขายรถเลยไอ้เหี้ย
อ่า
เอฟ ซี คันนี้ปี
<laughs> ปีสองพันสิบเจ็ดครับ
สองพันสิบเจ็ดครับวันนี้เป็นเอฟ
ครับ
ซี เป็นท้ายเก๋งธรรมดา
ใช่ครับเป็นท้ายยาวเป็นซีดาน
อ่าอ่า
ไม่ใช่แฮชแบ็ก
คันนี้มีอะไรบ้างเอาแนะนำเลย
อย่างนี้ครับรถคันนี้ครับเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับรถคันนี้สวยเลยน็อตไม่มีขยับมาขยับที่เราเพราะใส่ฝาหน้า
อืมอืม อ่า
ฝาหน้านี่เราใส่มือหนึ่งเอาไว้ง่ายตอนมาเป็นรถเดิมแบบเดิมสนิทเลย
อืม
เดิมๆเลยนะครับอันนี้เราเราเปิดไว้นะพี่มันอ่ามันไม่ล็อกไว้อ่าใช่ครับเปิดได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาก่อนมาก่อนอยู่นี่อยู่นี่นี่ค่อยๆสิไอสัตว์ไม่ต้องดู
มันอยู่ไหนไอ้โอม
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่นี่พี่
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
อ่าอ่าอ่านี่
อ่า
ครับรถสวยมากพี่คันนี้ไม่ไอเรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับเราก็ใส่ฝาหน้ามือหนึ่งเข้าไปนะครับ
หน้าเดิมเดิม
มันเดิมมันมันมันเดิมแบบเดิมสุดๆอยู่แล้วครับ
ทริคง่ายๆการดูรถนะครับท่านผู้ชมครับเอาง่ายๆนะ
โรงงาน ครับ อ่ะ
อะไรที่ท่านเรียนหนังสือมาท่านได้ใช้หมดความสมมาตร
อ่าฮะ
ความน่าจะเป็น
ครับผม
ง่ายๆ
ยังไง
เช่นดูนี่ ถ้ามันชนฝั่งนี้ไอ้รูกลมๆเนี้ยถ้าเขาเคาะมันก็ไม่มีทางกลมเหมือนเดิม
อ่ะ มันจะไม่กลมเหมือนเดิมใช่ใช่ใช่
มันจะไม่สมมาตรเป็นส่วนกลม
ใช่ใช่ ครับ
น็อตถ้ามีรอยขัน
อ่ะ
มันก็จะมีรอย
เสียบประแจ
มาแจ
เสียบประแจ
อันนี้อันนี้อันนี้ง่ายๆนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้าเขาเปลี่ยนคานมาหรือเขาห่อผ้าอะไรขันอันนี้เราไม่มีทางรู้ละไอ้นั่นคือเหนือเมฆ
ใช่ครับ เหนือไป
อ่าอันนั้นเราไม่รู้
อ่าใช่ครับ
วิธีการดูดูง่ายๆ
ครับ
คางนี้ กับข้างนี้
ต้องเหมือนกัน
สีมันต้องใกล้เคียงกันหรือเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าข้างนี้เงา
อ่ะ
ข้างนี้ด้าน
ไอ้ฝั่งนี้
ตีต่างได้เลยว่าไอ้ที่เงาเนี่ยมึงชนมา
ถูกต้องใช่
อ่าแต่ไม่ใช่บอกว่าฝั่งนี้เงา
ครับ
ฝั่งนี้ไม่เงาแล้วฝั่งเงาเนี่ยชนหนักมา
อ่ะ
ท่านก็ต้องดูลึกไปอีกอันนี้อันนี้ถ้าท่านไม่มีความสามารถจะดูไม่ออกละ
ครับ ใช่เป็นเรื่องของประสบการณ์
เพราะบางที
ครับ
มันเกิดจากเจ้าของรถ
อืม
อันนี้ผมพูดให้ฟังนะเติมน้ำมันเบรกเอง
ครับ อ่ะ
เสือกหก
หกสิ
สีด่าง
แล้วลอกซะ
เขาก็ไปพ่น
ครับผม
มันก็มีเรื่องแค่บางทีเรื่องแค่นี้มันก็เป็นนะแต่ส่วนใหญ่มันน้อย
ใช่ อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะชน
ครับผม
นะครับวิธีการดูดูง่ายๆโอมก็รู้ดูปลาเก็บดูดูตะเข็บดูอะไรให้มันใกล้เคียงกัน
ถูกต้อง คุยที่ง่ายๆแบบนี้ครับว่า
อืม
ไอ้แลกเกอร์เนี่ยเขาจะพ่นเฉพาะข้างนอกเพราะเขากลัวเปลืองเขาเลยไม่พ่นในห้องเครื่องหรือภายภายใต้ปิดฝากระโปรงลงหน้าหลังเนี่ย
อืม อ่าอ่า
เขาจะไม่พ่นแลกเกอร์เพราะมันเปลืองเปลืองทุนทรัพย์ของคนผลิตเขา
อ่า อ่า
ฉะนั้นไอ้ตัวภายในห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นสีเดียวตัวรถจะเป็นสีด้านเสมอคิดอย่างนี้ง่ายๆครับถ้ามันเงาตรงไหนก็สันนิษฐานไว้ก่อนไปทำอะไรมาจ๊ะ
อ่า อ่า
ถ้าไม่ชนเราไปพ่นทำไมอ่า
อ่า
ถ้าไม่จนเราไปพ่นทำไมถ้าไม่ชนเราไปพ่นทำไมอ่ะต่อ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 
นายโยกมาอีกแล้วไอ้เหี้ย ข้างหน้าเดิมนะครับ
ครับผมเดิมแน่นอนทั้งคัน
มีลิ้นหน้าปะ
ลิ้นหน้าใส่มาครับเบิกใหม่ทั้งคันแต่งเอาไว้ง่ายมันเดิมมาเราแต่งที่เรานะครับ
แต่คันนี้หน้า เอฟ ซี ใช่ปะเชษไม่ใช่หน้าเอฟ
ใช่ครับ
เค อ่าสวยนะครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดกระจังหน้าผมก็เปลี่ยนนะเนี่ย ใช่ปะ ถามพี่อะ
โชคเดิม
โชคเดิมครับโชคเดิมแต่ว่ามัน develop ใหม่จากทางนิยมโชคอัพ
สปริงสปริงโหลด อ๋อคุณคุณไม่โหลดโชค
ใช่ใช่ใช่ทำใหม่หมดเลยนะครับล้อล้อยางก็เราก็มาเปลี่ยนเองที่นี่ ใช่ครับ
ข้างหน้าสวยไม่ไม่มีไม่มีโดนจริง
หน้าสวย
ไม่มีโดนจริง
ทั้งคันคันนี้ไม่ไม่ไม่มีเลยใช่ครับ
ไม่มีโดนจริง ไม่มีโดนจริงโอเคล้อล้อเปลี่ยนมา
รถคันนี้จะคุยว่าไม่เคยทำสีเลยนะมาทำสีที่เรากันชนหน้าหลังสองชิ้น แค่นี้
เพราะมีรอยมา
เนี่ยยังมีรอยลักยิ้มตรงนี้อยู่เลยผมยังไม่กล้าทำเลย
ผมมาดู TikTok
อ๋อ
แล้วผมจะเจอค่านิยมซึ่งมันก็ถูกแหละ
ผมจะไปเม้นเขาอยู่นะ ไอ้ตะลุงอันนั้นผมอยากไปเม้นนะตอนนี้ไม่เคยทำสีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดติด ติดติด
ถ้าตรงนี้เนี่ย
เออ
มันสูงเท่านี้นะแสดงว่าประตูนี้ต้องมีปัญหามา คือ
แล้วเขามี magnet ด้วยนะแม่เหล็กเขาอะ
ตู้เย็นอยู่ในบ้านอะ ฝาตู้เย็นมึงยังไม่เคยจับมันยังเป็นรอยอะ คือรถมันก็ต้องมีรอยคนบางคนมันก็เหมือนเหมือนกันอย่างภรรยาผมไม่ซ่อม
เออ อ่ะ อ่ะ
ขับรถมาเจ็ดปีไม่เคยซ่อมรอยทั้งคันผมเพิ่งมาซ่อมตอนที่มันอยู่กับผมเนี่ย
ครับ อ่ะ เดินติดผมเห็นคลิปแรกนะเขาเดินติดคันนี้นะครับไม่เคยทำสีเลยนะครับ คลิปต่อมาเดี๋ยวเอาคันนี้ไปเก็บสีทั้งคันครับ <laughs> มาดูดิจริง
เข้าใจเข้าใจ โดยรวมมีมี underboard
ครับผมมีครับ
มี underboard นะครับ
ใช่
อ่าล้อสวยล้อก็ทรงเซิงเป็นของ
ใช่
เอฟ ซี เขาละ
อันนี้แนวแต่งซิ่งอันนี้แนวแต่งซิ่ง
ข้างหลัง diffuser
ใช่ครับ diffuser ครับ
นี่เราใส่เองปะ
ใส่เองหมดเลยครับ
อ่า
ใส่หมดเลยครับใช่ครับ
จะมีกล้องหลังให้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยทะเบียนสวยนะ
สี่สามสามหนึ่ง
อ่าทะเบียนสวยทะเบียนโอ้โหข้างหลังสวยที่ผาย
อ่ะเรื่องการชนไม่มีแน่นอนครับดู กิฟครับคันนี้สดๆครับ
โอ้ ข้างหลังสวยเว้ย
อ่า
ท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะ ผมรูปอย่างเงี้ย คือผมก็เช็คให้ท่านผู้ชมอยู่นะ
อ่า
อ่าคนเราแต่ละคนสไตล์การดูไม่เหมือนกัน
พี่ พี่โกครับ อย่างนี้ เราอย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งพี่ไป สุดท้ายดีคาเราขายความจริงเสมอ เราขายท่านวันนี้กับอีกสิบปีข้างหน้า มันคือความจริงเสมอ ถ้าหากว่ารถคันนี้มันยังจอดอยู่แบบนี้พี่โก้จำจำคันนี้ไว้นะ
อืม อืม อืม
นี่ท่านผู้ชมครับ มาดูตรงนี้ อ่ะพี่โก้ดูตรงนี้นะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะรีวิวคันต่อไปเป็น เอฟ ซี เหมือนกัน แต่คันนั้นอาจจะมีอุบัติเหตุทางด้านท้ายสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูแต่เราขายเหมือนกันนะอ่ะเห็นไหมที่ดูนี้นะ
อืม อืม ไม่แถมมดนะครับ ไม่แถมมดไม่แถม
อันอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงชื่อลอสจวต
ลอสเอาลอสจูพัดด้วยเดี๋ยวเขาฟ้องเอาไอ้เหี้ย
ลอสจวตที่ผมเลี้ยงไว้
Have I told you lately that I love you?
เข้าใจเลือกคนซะด้วย
ลอสจวต
Have I told you there's no one else above you?
เอ้ยไปเอาน้ำสักแก้วมาให้ลอสจวตกูหน่อยวะ ไอ้เหี้ย
When the heart is sadness, they will be all my sadness.
เอากูว่ามึงเดินไปตรงอื่นเถอะ ไป
If my soul that's
มึงก็ อยู่ตรงนี้เขาก็ยังร้องไม่หยุดละ
what you do.
เออไอไอรถรถจวดไปก่อน
ถูกคนไอ้เหี้ย
เออ
รถสวยครับ รถสวยเอาล่ะสวยแล้วดูภายใน
คันนี้สวยครับคันนี้สวยครับ ดูภายในครับ
ท่านผู้ชมเราเคยบอกกันในหลายเทปวันดีค่ะ
ครับ
สวยข้างนอก
อ่า
มันต้องสัมพันธ์กับข้างใน
สวยแต่รูปจิ๋มเหม็นหรือเปล่าไปดูกัน
อ่ะดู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 
ครับผม
จะออกไม่ได้เลย
ทำไม
อันนี้เราไปออนในแดนแปด
อ่า เบาะสวย
ครับ
First impression แรกผ้าหลังคาดี กระจกไม่ขึ้นคราบ รถไม่ค่อยตากแดด โอเค สตาร์ทบึ้ม หน้าจอครบ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโล รถปีอะไรนะ
สิบเจ็ดครับพี่
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ครับ รถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะ ศูนย์บอกว่าอะไรใกล้เสียเปลี่ยนแม่งหมด ผมมีสลิปทุกอย่างในนี้
หกปี ปีละสามหมื่นหกสามสิบแปด
ครับ
แสนแปด อันนี้วิ่งต่ำกว่าเกณฑ์ห้าหมื่น
ถูกต้องครับ
โอเค วิ่งต่ำกว่าเกณฑ์ปีหนึ่ง
ปิน
อาตีมกลมปีหนึ่งปีหนึ่ง
ครับผม
ปีหนึ่งแอร์เย็นไหม เย็นเลย
เย็นปะ
เย็น
อ่า
อ้าว ไอ้เหี้ย
ก็ถามแทนคนดูไง รถคันนี้มีทุกอย่างพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ เกียร์ออโต้กล้องถอยหลังมีครบทุกอย่างไม่มีอย่างเดียว น้ำมัน
ใช่ ไม่แต่อย่างหนึ่งเจ้าของเก่าเป็นคนชอบฟังเพลง
ครับ
กับคุยธุรกิจในรถ
ครับผมใช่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 
ผมรู้เลย เป็นนักธุรกิจไม่ก็เป็นข้าราชการที่ติดต่องานเป็นยศใหญ่อะ
ถูกต้อง อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าปุ่มสั่งการโทรศัพท์ ขุ่นมัวหมองมาก
อ่าฮะ
เขาคงใช้สามปุ่มนี้บ่อยมาก
ใช่
เพลงเนี่ยไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยใช่ครับ
ไม่ค่อยได้ฟังหรอก
ใช่ใช่ใช่
แต่เนี่ยเช่ดูจริงๆ เห็นป่ะ
อ่าอ่าอ่า
ปุ่มเนี้ยดำปีเลยอะแบบเป็นรอยเป็นรอยเล็บอะอ่าอ่าอ่ามี
อ่าใช้งานบ่อย
cruise control นะครับ หน้าจอก็ไปอัปเกรดกันได้ ที่วางแก้วสไลด์ไป เกียร์ มีปัญหาไหม ไม่มี
รถคันนี้ครับพี่โก้เป็นรถผู้บริหารครับเป็นรถผู้บริหารซึ่ง
อ่าไม่มี
เขาขายเรามาสามคันพร้อมกัน ใช่คันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งของคนนี้คนนั้นเขาขายเทรดออกมาพร้อมกันสามคันใช่ครับไอ้สองคันผมขายไปแล้วเหลือคันหนึ่งเหลือคันนี้
โอเคข้างในสุดจะดูเบาะหลังหน่อย
เชิญฮะ
แต่ผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคเลยคันนี้ ปี สิบเจ็ดผมว่าใส ถ้าถ้าคนที่จะหา เอฟ ซี นะ
เออ
ผมว่าโอเคโอเค อ่าแล้วผู้บริหารเบาะหลังเบาะหลังยังแน่นอยู่ เบาะหลังไม่ได้ทรุด
เบาะหลังยังแห้งอยู่ท่านผู้ชมถามฮะแล้วมันไปเปียกตอนไหนครับพี่
เปียกตอนผู้บริหารอะไรอ่ะ
<laughs> ก็เขาพิมพ์มาเมื่อกี้
เบาะหลังแน่นอยู่เบาะหลังแน่นอยู่โอเคเนี่ยท่านผู้ชมดูอย่างนี้ได้
เออ อ่ะเชิญฮะเชิญฮะ
ถ้าเป็นรถแม่บ้านรถใช้งานเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะชอบยัดของกัน
อืม
แล้วมันก็จะย้วยที่หายอ่ะอันนี้เรียบอยู่สวย คันนี้สวยนะครับผ้าหลังคาสวย เบาะสวยไม่มีขาดเบาะหลังยัง firm แน่นซอกประตูเดิมหมดนะครับน็อตหัวน็อตเดิมหมด อ่า โอเคโอเค ไม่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 มีอะไรที่
รักษารถอ่ะ
ไม่มีอะไรที่ ผิดแปลกแตกต่างจากปกติ
ที่มันควรจะเป็น
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ถูกต้องคันนี้ สวยอีกหนึ่งคัน
ใช่
ไม่ อยู่ในเรนจ์ที่ทุกคนโอเคถ้าต้องเข้าใจ
ครับ
รถเดี๋ยวนี้ แตะแสนคนกล้าซื้อ
ใช่
ถ้าเป็นยุคสมัยสิบห้าปีที่แล้วแตะแสนคนไม่ซื้อ
พอไม่ซื้อก็เกิดการกอไมค์เกิดขึ้น
ถูกต้อง
พอกอไมค์มาเพื่อเพื่ออะไรก็เพื่อให้ทุกคนได้มีความสนใจกับรถคันนี้
ถูกต้อง ผมถามอย่างนี้ครับทางบ้านมีปัญหาบ่อยในโซเชียลที่ทำคอนเทนต์ใกล้ๆกับเรา
ยินดีครับ อ่า ครับ
ซื้อโอมไปสมมติสมมติที่ต่างซื้อโอมไป
ครับผม
ผมซื้อโอมผมมั่นใจดูรีวิวมา
อ๋อ ครับ ครับ
ผมขับไปศูนย์ Honda
อ่าฮะ
เสียบกล่อง
ครับ
เช็คข้อมูล
ครับผม
ถ้าคันนี้กอใหม่มาทางโอมจะรับประกันยังไงครับ
ก็รับซื้อคืนได้เลยครับเต็มจำนวนครับ
ทำทีทันที
ทันทีทันทีแต่ท่านไม่ต้องห่วงครับเพราะก่อนเราซื้อ
ทันที เราเช็คแล้ว
เราก็กลัวไอ้นั่นหลอกเราเหมือนกันเราก็เช็คมาเหมือนกันครับ
อ่ะ ถูกต้อง
ใช่เราเช็คมาครับ
ถูกต้องเนี่ยครับท่านผู้ชมครับรถสีสวยผมบอกแล้วว่าการซื้อรถกับดีคา
ครับ
โอมไม่ได้เก่งที่สุดโอมไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้บอกว่าเพื่อนผม แม่งคือที่หนึ่งของประเทศนี้ในการขายรถมือสองไม่ใช่
ครับ
เฮียดังๆเฮียใหญ่ๆเขายิ่งใหญ่กว่าเราเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนในอาชีพนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าโอมเป็นหนึ่งในนั้น
โอ้เยอะครับใช่ ครับ โอ้ขอบคุณครับพี่
นี่คือรถที่สวยอีกหนึ่งคันครับเอฟ
ครับ
ซี สำหรับคนที่หาอยู่รถปี สองพัน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด ราคา
ราคาหกแปดเก้า
หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่หกแปดเก้า
ราคาในตลาดต่ำสุดที่เคยเห็นเท่าไหร่
ราคาในตลาดต่ำสุดที่เคยเห็นก็อยู่ประมาณหก หกสามประมาณนะครับหกสามใช่ใช่
หกสามอ่าหกสามแพงสุดในตลาด
ก็หกเก้าเก้า
หกเก้าเก้าก็แพงกว่าเราหมื่นหนึ่งอ่าแพงกว่าเราหมื่นหนึ่ง
พูดถึงเอฟซีนะ อ่าใช่แต่รถเดิมที่ผมคุยคือรถเดิมทั้งหมด
รถเดิมรถเดิมรถเดิม
รถเดิมหมายความว่าไม่มีล้อไม่มีฝาไม่มีอะไรผมมีฝาหน้าให้นะครับคืออย่างนี้ต้องคุยก่อนว่าถ้าหากว่าท่านมีเจตนาที่ต้องเอาไปแต่งท่านี้อยู่แล้วอะอย่างนี้คุ้มเลยจัดไฟแนนซ์รวมอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดคุณป้าระเมียที่ดูอยู่
ครับ ครับ
แฟนคลับของ XO Autosport ตอนนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ป้าจะซื้อไปใช้ฝากระโปรงเดิมมีอยู่ไหม
โอ้ยนี่สำเนียงไม่ป้าเอาสำเนียงป้ามาก่อน
อ่ะโอ้ฝากระโปรงเดิมจะมีอยู่ไหมเรา
ครับ ผมผมว่าถ้าป้ามาแก่ขนาดนี้อย่าไปซื้อรถซื้อวีลแชร์นะครับ
มีไหมฝากระโปรงเดิม
<laughs> มีฝากระโปรงเดิม
มีล้อเดิมมีอยู่ไหม
ล้อเดิมมีถ้าอยากได้คุยกัน
คุยกันคุยกัน
เพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าที่ล้อล้อที่เราให้ไปไม่ได้เนี่ยเพราะเราก็กลัวว่าพอลูกค้าเอาล้อไปเดี๋ยวลูกค้าจะโดนล้อไง แต่ล้อเดิมเรามีล้อเดิมเรามีให้เรามีให้ให้ได้ให้ได้ให้ได้ถ้ามาจาก เอ็ก โอ ให้ได้ ใช่ คุยกับใครพี่
ไม่รู้คุยกับใคร
<laughs> ผมก็ว่าพี่อยู่คุยกับใครวะได้หมด
ก็ได้หมดท่านก็คุยกันดู
ได้ครับถูกต้องครับ
จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ
เต็มจำนวนครับพี่
เต็มจำนวนเครดิตอยู่ที่เครดิตของท่านผ่อนสูงสุดได้กี่ปีครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง สูงสุดคันนี้ได้เจ็ดปีครับ
อาชีพฟรีแลนซ์ครับต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้าง
อาชีพฟรีแลนซ์ได้ง่ายง่ายมากๆเลยนะครับหนึ่งเลยคือ
ครับ ใบทวิตใบทวิใช่ไหมใบทวิใบทวิต้องมีอ่าต้องมี
ใบทวิได้อ่าใช่ครับใบใบอ่าใบการจ้างงานได้ครับเอาเพจ
อ่า
Facebook ได้นะครับเพจ Facebook เช่นสมมติว่าท่านทำงานเป็นตากล้อง
อ่า
แล้วมีผลงานแล้วมี
มีคนติดตามเท่าไหร่
มีคนติดตามอ่าใช่ใช่มันมีสำความสำคัญนะครับหรือถ้าหากว่าท่านเป็นพวกแบบแม่ค้าออนไลน์ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนการค้านะครับมาปรึกษาเราได้นะครับทางเราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้ท่านได้โดยการที่ท่านเอาเอกสารบางส่วนเช่นสลิปการส่งของจากใน
อ่า
A ไปใน B ใน C ในอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูได้ครับมัน
เอาง่ายๆอาชีพฟรีแลนซ์ของผมอ่ะ
ครับ
หนึ่งก็คือใบทวิ
ไปทวิ
ใบว่าจ้าง
ใบว่าจ้าง
หกเดือนย้อนหลัง
ได้ครับถูกต้อง
เอามาไม่ต้องเรียงเดือนก็ได้นะครับ
ใช่ ไม่ต้องอ่าถูกต้อง
แต่ขอให้อยู่ใน
ถูกต้อง
range หกเดือน
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่ต้องขอให้ range ของเดือนเอามาใบทวิ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามีสัญญาว่าจ้าง
อ่า
ลูกจ้างชั่วคราวจากบริษัทก็เอามาขอบริษัทมา
ครับ ครับ ยูทูบเบอร์ออกได้นะยูทูบเบอร์
YouTube เนี่ยผมก็จะบอกเนี่ยอย่างผมเนี่ยได้
อ่ายูทูบเบอร์ออกได้ ได้
แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยถ้าไม่พอก็แคปหน้าจอยูทูบเบอร์ว่าเราทำอะไร
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็ในคลิปมีสปอนเซอร์อะไร
ถูกต้อง
ส่งให้ไฟแนนซ์พิจารณา
ถูกต้องใช่ใช่ใช่ทำได้
ดูเขาจะดูยอด subscribe เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วนะครับ
ดูดู ดูดูดูอย่าง
ไฟแนนซ์ได้
ใช่ได้หมดได้หมดได้ครับ
ได้ได้หมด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 แล้วมันต่างจากคนที่ทำงานปกติไหมดอกเบี้ยจะแพงกว่าไหม
อ่า ไม่ไม่เกี่ยวครับดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับระยะการผ่อนปีว่าง่ายปีที่ผ่อน
อ่า
กับตัวรถปีอะไร
อ่า
แค่นี้
อ่า
ได้ที่เหลือไม่เกี่ยวว่าท่านทำอาชีพอะไร
อ่าเข้าใจ
นึกออกไหมอ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เข้าใจเข้าใจ ไม่ได้ถามเลยท่านผู้ชมไงอ๋อเดี๋ยวอาชีพนี้ดอกเบี้ยแม่งแพงกว่าอาชีพนี้อ่าไม่มีเท่ากันหมด
อ่าได้ได้ถามได้ อ๋อไม่ไม่มีไม่มีไม่มีใช่เท่ากันหมดครับแต่จะมีที่ว่าท่านเป็นลูกค้าดีหรือไม่อันนี้สำคัญ
เท่ากันหมด บูโรติดเครดิตบูโรไหมหรือผ่อนช้ามาก่อนหรือเปล่ายังไม่ติดแต่แต่เคยผ่อนช้าอ่า
สมมุติว่า ถูกต้อง อ่าอันอันอันนี้ครับสมมุติว่าเขามีดอกเบี้ยธรรมดาทั่วๆไปเขาก็จะมีไว้สำหรับคนธรรมดาเพราะมันชื่อว่าดอกเบี้ยธรรมดา
ที่เครดิตดี
ถูกต้องแต่ถ้าสมมติเป็นดอกเบี้ยพิเศษมันก็ต้องมีไว้สำหรับคนพิเศษและคุณจะเป็นคนพิเศษเข้าเกณฑ์เขาหรือไม่อันนั้นต้องมาดูกัน อันนี้ครับมันจะมี
พิเศษนี่คือผ่อนแพงกว่า
ไม่ไม่ครับเอ่อดอกดอกเบี้ยถูกกว่า
ดีกว่า
สมมติสมมติว่าดอกเบี้ยทั่วไป
อ๋อ
สามจุดเจ็ดเก้า ดอกเบี้ยพิเศษอาจจะอยู่ สองจุดเก้าเก้า
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นบูโรเลยอะแพงกว่าไหม
ถ้าเป็นบูโรเลยเราอาจจะไม่ได้พาท่านไปในสถาบันการเงินที่เขาชอบแบบนี้ แต่จะมีสถาบันบางสถาบันที่เขาชอบแบบประเภทที่เอ้ยติดไฟแนนซ์มานู่นนี่นั่น แต่ดอกเบี้ยแพงรับได้ไหม ถ้ารับได้เอานะ ฉันเอาอ่ะ
อ่ามันก็ต้องแพงกว่า
ก็ก็ต้องอยู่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 ที่เขา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเลือกให้ดีผมย้ำเสมอแล้วผมมาถ่ายดีคาทุกครั้งก็จะมีลูกค้ามาซื้อ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ
ส่วนใหญ่
อ่ะฮะ
ลูกค้าที่มาก็คือเตรียมเอกสารมาไม่ไม่ไม่เต็มไม่เต็มอะ
อ่า
ไม่พูดความจริง
ไม่พูดความจริง
เขินกัน
พี่แต่ผมถามท่านนิดนึงถามแทนท่านผู้ชมเลยฮะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะดูอยู่
อ่ะ
ออกได้ทุกอาชีพพี่รู้จักเต็นท์รถเยอะอยู่แล้วเนาะ
รู้จักเหรอ
อ่ะฮะ ถามไปถามให้ผมได้เขาออกรถได้ทุกอาชีพจริงๆใช่ไหม
จริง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 
ถ้ากะหรี่ออกได้ไหมถามดิ
กะหรี่ปั๊บออกได้อย่างแม่ค้าสระบุรีเนี่ยเขาก็เอายอดขาย กะหรี่ปั๊บเขาทำวันละกี่ตัวเขาขายตัวละสิบบาทเขาขายวันละพันตัว
ถูก อ่ะฮะ นี่แสดงว่าถ้าแสดงว่าถ้าเข้า
ก็ได้
เข้าโคราชปั๊บก็เจอกะหรี่ปุ๊บเลย
เจอกะหรี่ปุ๊บ
อ่าไส้ไก่
ไส้ไก่วันนี้ขายได้ห้าร้อยไส้หวานขายได้พันตัว
อ่า แสดงว่าที่ผู้ชายพูดพูดกันว่าไปตีกะหรี่ไปตีกะหรี่นี่คือไปซื้อกะหรี่
ซื้อกะหรี่พับกันที่
กะหรี่ปั๊บ
ที่สระบุรี
อ่า
ที่สระบุรีจะไปไกลนิดนึง
ไปกันนิดนึง
จะไกลนิดนึง
ตรงฟาร์มโชคชัย
ตรงฟาร์มโชคชัยเลยโชคชัยไปก็จะมีซ้ายมือ
ครูต้อ
อ่าครูต้ออะไรก็จะมีตลอดทางเลยใช่ใช่
ครูต้ออ่าเลยไปหน่อยขายนมข้าวโพด
ใช่แล้วไปขายข้าวโพด
อ่าใช่ใช่
เอ่อหรือวันนี้
ครับ
กะหรี่ย้ายมาแล้วนะครับอยู่พัฒนาการช่วงเย็นถ่ายทอดสดใครอยากเจอโอมตัวเป็นก็ไปเจอได้ที่พัฒนาการ
ครับผม ครับ
ท่านรู้อยู่แล้วพัฒนาการ กะหรี่ปั๊บตรงไหนขายดีที่สุดท่านก็ไปเจอโอมโอมจะขับ
ครับผม
Mercedes-Benz ทะเบียนหกแปด
ครับ ครับผม
ไปจอดตรงนั้นท่านก็แอบถ่ายรูปรถแล้วส่งเข้ามาที่เพจเราได้
ครับ
เราจะเอารูปรถที่โอมจอดพร้อม background ด้านหลังส่งให้เมียของโอม
ครับผม
อย่างทันทีแล้วก็จะบอกเมียของโอมว่าวันนี้อร่อยทั้งคืนแน่ๆโอมแวะซื้อกะหรี่ปั๊บสวัสดีครับ
ครับผม ว่า ครับ ครับผมอย่าเพิ่งไปสิ มานี่ก่อน
โอเคไปแล้วพอแล้ว
ราคาก็บอกหรือยังอ่ะ
บอกไปแล้ว
บอกทุกอย่างแล้วเหรอ
บอกแล้ว
แล้วบอกทุนดูหรือยังอ่ะว่าอย่าทำอย่างที่มันพูดนะไอ้เหี้ยไม่เอานะเออ